พบกับเรานะคะในช่อง Family สีไทยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องสาร้องนะคะ ร้องบอกว่าพ่อไม้กำลังกลับมาแล้วค่ะ หนูได้ยินเสียงแต่ไกลเลยนะคะ หนูสาออกมาเดินเล่นนะคะ ออกมารอรับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อกำลังกลับมานะคะ พ่อไม้ไปแห่งานนะคะ แล้วหนูสาก็ร้องบอกว่าคุณพ่อจะกลับมาแล้วค่ะ
มาแล้วมามามาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว คุณพ่อกำลังจะมาแล้ว หนูสาออกมารับคุณพ่อนะคะ หนูสาบอกว่าพ่อหนูมาแล้ว หนูรู้ อยู่ไกลแค่ไหนหนูก็รู้ค่ะ อยู่ไกลแค่ไหนหนูก็รู้ หนูบอกแล้วว่าพ่อจะมา พ่อกำลังจะมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องสาจะดีใจแค่ไหนค่ะ คุณพ่อมาค่ะ
พ่อมาแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของ Supansa กันนะคะนี่มาแล้วนะคะ ไปแห่งานมานะคะสองหนุ่มนะคะพายงามนะคะกับสิริมงคลนะคะอ่ามาดูปฏิกิริยากัน สาจะรู้ไหมแหมสุดหล่อนะชูงวงขึ้นมาเลยเมื่อกี้นะคะเขาร้องเนี่ยเขาได้ยินไกลมากนะคะ Supansa อ่าคุณพ่อบ้านนะคะพ่อไม้และทีมงาน SRITHAPTHAI กลับมาแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าสาจะรู้ไหม
คุณพ่อมาแล้วค่ะ คุณพ่อกับพี่ชายทั้งสองของหนูนะคะ พี่พายงามกับพี่สิริมงคลนะคะ วันนี้หนูสาออกมารอรับ คุณพ่อกับพี่ๆนะคะ ค่ะพี่ฟรีมารับนะคะ นี่ค่ะ ดีใจนะคะ ที่มาแล้ว พ่อไม้แกล้งลูกสาวนะคะ แกล้งลูกสาวนะคะ ดูนะคะ ดู เจ้าหญิงจอมแก่น
คุณสาเห็นรถแล้ว เห็นแล้วคุณพ่อมาแล้ว ยืนดักรอข้างหน้ารถเลยนะ <laughs> รอรับคุณพ่อนะคะ น่ารักมากเลย <laughs> อือหือออดอ้อนมากเลยนะคะ น่ารักมากเลย วิ่งตามใหญ่เลยนะคะ วิ่งตามพี่ฟิล์มกับพ่อไม้ใหญ่เลยนะคะ มาแล้วนะคะ เอาวิ่งตามวิ่งตาม
เจ้าหญิงจอมป่วนนะคะ หวงหวงพี่สาวด้วย อยากจะดูพี่ๆลงรถด้วย หวงไปหมดเลยค่ะตอนนี้ เออหวงด้วยนะคะ หวงไปหมดเลยนะคะ หวงไปหมดเลยนะคะ อยากดูพี่ๆลงรถด้วย หวงพี่ฟิล์มด้วยนะคะ อยากจะเล่นด้วย ดีใจนะคะ ดีใจพี่ๆกลับมาแล้ว อยากชวนพี่ฟิล์มเล่นนะคะ อยากเล่นด้วย อยาก ดูพี่ๆลงรถด้วย
วัยรุ่นลงรถกันนะคะ
ตอนนี้พี่มงคลจะลงก่อนนะคะ พี่มงคลจะลงรถก่อนนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี วัยรุ่นสุดหล่อเขี้ยวเสน่ห์กำลังจะลงรถนะคะ นี่ค่ะ มาดูช้างลงรถกันนะคะ นี่ ลงมาก็ได้กินข้าวโพดอร่อยอร่อย เจ้าหญิงจอมป่วนนี่ กรี๊ดกราดเสียงดังเลยนะคะดีใจ ดีใจนะคะพี่มงคลมาแล้ว ดีใจ ดีใจนะคะพี่มงคลมาแล้วพี่มงคลของหนูกลับถึงบ้านแล้วค่ะ พี่มงคลมาแล้วค่ะ โอ้ยเด็กน้อยดีใจนะคะพี่ชายกลับมาแล้ว ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพายงามลงรถนะคะ โอ้ยเด็กน้อยดีใจกรี๊ดกราดหน่อยนะคะวันนี้
เจอกันมาสิบปีเลย
โอ้ยแม่บอกว่าไม่เคยเจอมาสิบปีนะคะเพิ่งจะไปเมื่อบ่ายนี่เองลูกเอ้ย หนูสา พี่ๆเขาเพิ่งไปเมื่อบ่ายเองค่ะ นี่นะคะดีใจ
ครับเอาไปรับ
ไปรับรางวัลนะคะ เอ้ยสุดหล่อของแม่ๆนะคะ สุดหล่อของแม่ๆนะคะ
สาพอแล้วสา
สาบอกว่าขอหนูด้วยขอหนูด้วย
สาพอแล้ว
ขอหนูด้วยค่ะ
พี่มงคลด้วยพี่มงคลด้วย
หนูก็หิวนะคะ หนูก็หิวนะคะ เจ้าหญิงจอมป่วนของเรานะคะ
ป้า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 ส่งแค่นี้แหละ
ไปค่ะเข้าหลักกันนะคะ แยกย้ายแล้วนะคะ ไปอยู่ที่หลักนะคะ